โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับในเกม Point Blank
ตากำ ตอนนี้ก็จะแพ้เหมือน เดิมง่ายๆ
วันนี้ก็จะเล่นเหมือนเดิมมาเกียนครับโอเค
ตั้งเอา
อาจจะมีคำพูดที่หยาบคายก็ต้องขอประทานโทษไปก่อนเลยนะ
เดี๋ยว ไอ้ตาดกดไม่เอ้ยยิงไม่โดนเอ้ยไม่ใช่
ห้องฟาร์มไก่เหรอวะ
แม่งแย่ง
กูเนี่ยเป็นไก่ชั้นดีเลย
โอ้โหอะไรอ่ะมันยังฆ่าไม่ได้สักตัวเลยนะน่ะ
ใครอ่ะ
ฝั่งมันนะดิ แต่มันจะฆ่ากูได้แล้วเนี่ย
เฮ้ย มันจะฆ่าผมแล้วเนี่ย
ไม่ได้หรอกไม่ได้แดกกูหรอก
โอเคสำหรับปืนที่ผมใช้คือปืนเหี้ยอะไรวะดูแบบ
ไม่เชื่อวะ
วินเชอร์อะไรสักอย่าง
หลอก
แป้ง
หลอกหลอกรถลอย กูตายแล้ว ฆ่าหนึ่งตายหนึ่ง มันบักตรงไหนวะ แต่กูบักเป็นนะเว้ย
อุ้ย อ้าวยืนนิ่งๆอย่างนี้กูก็ยิงสิ
โอ้โหเล็งตัวเดียวกันซะด้วย
มันยืนนิ่งให้เรายิงเราก็ยิงอย่างเงี้ยมันเป็นมารยาทกูกระตุกอะ frame rate ตกอะ
ไม่คิดว่าจะมันด้วยกันเหรอเจ๊
จิ๋วกากมีดเว้ยกูกากมีดเว้ย <laughs> ไม่ค่อยจะพูดไอ้นี่เท่าไหร่ประจานตัวเองเท่าไหร่ กากมีดเว้ย ใครซ่าก็เข้ามา ไม่หวั่นเว้ย ต่อให้มึงจะเป็นเซียนเกมแค่ไหนมึงเข้ามากูยอมกราบตีนเลย
หลอก
<laughs> พูดเหมือนจะเก่ง จะบ้าเหรอ
เอาตกเอาใครมาบัฟกับกูวะเนี่ย
ยิงไม่โดนเลยเนี่ย
เอาตกอีกโอ้ เฮ้ย โอ้ไม่มันเลยโอ้ฝั่งมันออกคนนึงอะ อยากเอาแบบยกพลิกเข้ามาฝั่งมันอะ จะได้เล่นยากอีกหน่อยนึง มันให้ลุมก็จะไม่มันอยู่แล้ว
พวกแม่งอยู่ไหนกันวะ ยิงจนแม็กหมดแล้วเนี่ยปืนเนี่ยเฮ้ยไอเนี่ยปืนยิง
มี
มีดเนี่ย
ปืนยิงมีดมีด้วยเหรอวะ
มีดกดไง แม่งกดได้อย่างกับปืน อย่างกับมีแอโรไดนามิกกูแม่งไม่ได้คิวเฮียอะไรเลยเนี่ย จะบ้า
เออ คนเก่งเข้ามาแล้วเว้ย
เข้ามาแม่งแห้งเลย
โอเคกูพูดผิด คนกากเข้ามาแล้วเว้ย
โอ้กระตุกว่ะ ถ้าเกิดภาพกระตุกก็ขอให้ไปดูภาพ แบบนึงแล้วกัน โอ้กูขอโทษกูไม่ยิงก็ได้ ขอโทษอ่ะขอโทษ
อุ้ยอุ้ย คิดว่าเก่ง
ไก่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 
เฮ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนครับยิงไม่โดน
อุ้ย ไอ้เชี่ยเอ้ย
อยากฝากมีดให้กูเห็นดิ
อุ้ยไอ้สัตว์เอ
ไม่เอา
้ ยสไนอะไรวะเนี่ย เอ้ย
ไม่อยู่ไหนไวะไอ้คนเนี่ย
มันต้องขอกากมีดบ้างอะไรบ้างนะบางทีอ่ะ ไอ้สัตว์มึงเสร็จกูแน่ อ๋อ
โอ้โหเพื่อนแม่ง เอ้ยเจ็บ เจ็บเอา กูยิงแบบนี้ก็ได้วะกูอ่ะ
สไนไอ้นี่มันสไนอะไรอ่ะเพราะทำไมมันยิงแล้วมันขึ้นรูปนั้นด้วย
เอาเข้าไป เออไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย ไม่ว่า
มันเป็นออโต้ด้วยนี่นะเห็นมันยิงรัวได้
เออ ไม่มีจุดเฉยๆแต่นั้น เป็น โอ้พูดไม่ถูก
โอ้โหสองตัว
อ๋อเออ
กูนี่จะเอามีดเหลาอย่างเดียวเลย
เออ
นะสกอร์ก็อย่างที่เห็นนี่แหละ แม่ง ให้พวกกูลุม พวกมึงได้เปรียบกันเต็มที่เลย
อืม แต่ทำไมสกอร์เราจะ ว่ามันออกเยอะเนี่ย
อะไรพวกมันออกเหรอ
แต่เป็นไก่แล้วเนี่ย
ทำไมมึงไก่วะฮะ ไก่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 
แกคิดมาจากไหนว่านี่ไม่ถูกนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กากมีดจับกูอ่ะเอ้า ทีพี โอ้ย
โอ้โหรักกูอีกแล้วกูอุตส่าห์เล็งมาตั้งนาน เล็งได้ประมาณ 2-3 วิ
เห็นได้ประมาณสอง
เอ้า
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ห่าเอ้ยตัวอื่นมีให้ฟันตั้งเยอะตั้งแยะมึงฟันอะไรกูเนี่ย
มันจะ
มึงยืนกันเป็นดงเลย
เออกูเห็นอยู่
แม่งยืนกันเป็นดงเลย เงินเลือกฟันกูจะบ้าวะเนี่ย
เออเปลี่ยนห้องตัวอยู่กับไม่เจแม่งมันไม่เจเฉย
ไอ้ห่าเอ้ย
แล้วมึงบักยังไงวะเนี่ย แล้วมึงบักขึ้นไปมันคนไงวะเนี่ย
ต่อตัวไงต่อตัว ก็ ไม่รู้นะว่าการบั๊กแม่งผิดกฎหรือเปล่า แต่เห็นคนมาเล่นกันได้อะ
โอ้บักแค่นี้ถูกยิงโคตรง่ายอะ อะไร
โอ้ย
BP ว้าวโอ้ย
โอ้ย shit อ้าวแล้วกูจะกดเดินหน้าทำหามอะไรเนี่ย อะไรมึง อะไรของมึงเนี่ย ยิงตอดกูทำหาอะไรเนี่ย โอ้ยกระตุก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ให้เจตายหรอกโว้ย
ไอ้สัส กูฟันไม่โดนเลยเนี่ยกระตุกมากกระตุกมากมาย
กระตุกมาก
โอ้อะไรวะเนี่ย frame rate แม่งตกรัวๆเลย
ตัวนี้ใช้คอมหรือใช้โน้ตบุ๊กเนี่ย
ใช้โน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊กอีกแล้ว
ไอ้สัตว์กูเอามีดเหล่าแม่งไอ้เชี่ย เอ้า
หมด
มีเป็นดงฟันโดนกูอีกแล้วเหรอ ฮึ
เอาค่าอะไรของไอ้เจน้ำเหมาเนี่ย
กูเริ่มเคืองแล้วเนี่ยอยู่กันเป็นดงเลย กูเคืองกูรับไม่ได้ กูรับไม่ได้ กูเลิกที่จะไล่ฟันแม่งเลย ฟันไกลอยู่วะ นี่ตรงนี้ ไม่ถึง นี่ล่ะ ต้องมาลองเทส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยสัตว์เต็มหน้าเลย
เอ อยู่กับเจบ้างดีกว่าเรา เจแลกปืนไหม
อุ้ย อุ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว อย่า
ยังแลกปืนไหมเจ
ไม่เอาไม่ต้องก็ได้มั้งพี่จะแลกก็ล่ะถ้าพี่แลกผมก็แลกก็ได้
ก่อนแล้วแต่ จะปะล่ะ
ผมไม่รู้จะแลกทำไมอ่ะ
ก็เผื่อจะเล่นเก่งกว่าเดิมไง
จะดีเหรอ
ดีสิ
คนแม่งน้อยไงฝั่งนู้นน่ะ
โอ้ slow ทิ้งปืนอย่าง slow
slow life ชีวิตจะช้า ก็ไม่ได้ อยู่กับปืนแค่ทัก
ชักแม็กไงวะ โอ้โหแต่แม็กทีละลูกทีละลูก
แห้งไอ้ซัด กูพอกูรอมานานแล้วโอกาสทองของกู
โอ้โหยิงโคตรตรงเลยปืนนี้
โอ้ กูนี่แม่งไม่ได้ทำหาเลยเลยพวกมึงนี่ไล่คิวแม่งอย่างเดียวเลย แล้วกูจะได้ทำอะไรกันเนี่ยฮะไอ้สีฟ้า มึงจะให้กูมีหน้าที่ทำอะไรมึงว่ามาเลยมึงว่ามาเลยนะมึงจะให้กูมีหน้าที่ทำอะไร
น่าจะเป็นหน้าที่ตาย
ไอ้ห่า รอกู อยู่นิ่งๆใช่ไหมฮะ ไอ้สัตว์ เขาเรียกว่าการเก็บกด ค่อยเข้าไป เข้าไป เข้าไปเจอ อ้าว
ชนะเฉย
กูนี่แม่งไม่มีหน้าที่ทำอะไรเลย
อืม
ไป เปลี่ยนห้อง
เป็นห้องเป็นห้อง
ไม่สะใจเลย
เจ
เจ้า
เจอยู่คณะสีอะไรเหรอ
และสีเขียวผม
เขียว
ไม่ได้อยากจะอยู่อะไรเท่าไหร่หรอกนะ เดี๋ยวปิดคลิปก่อน ปิดคลิปก่อน
พี่คลิปก่อน มาพูดเรื่องเลยเดี๋ยว
โอเค คลิปผมเลยแบบ อะไรวะ จะปิดใช่ป่าวะ
จะไปคลิปไอ้สวัสดีครับผม
จะปิดคลิปจริงๆนั่นแหละโอเคก็ผมก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีคำหยาบคายหรือ อะไรอ่ะ มีคำที่ไม่ชอบหรือผิดหูหรือไม่ชอบว่าทำไมผมแม่งเล่นกากอะไรอย่างนี้ก็ ผมเล่นกากจริงๆ แล้วก็ถ้าเกิดมีคำหยาบคายอะไรก็
ยอมรับ
ขอโทษไปณที่นี้ด้วยนะครับ
เฮ้ย มาโคนี่หว่า
มันเป็นคำแสดง เป็นการแสดง เป็น inner นะครับผม <coughs> โอเค สำหรับพันนี้ก็ต้องขอจบไปก่อน แล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ชอบมากๆกด sub ด้วย กด sub ด้วยเถอะขอร้อง
ชอบมาก
โอเคบ๊ายบาย
ขอร้อง
จุ๊บจุ๊บ <coughs> เสียงแหบแล้วเนี่ย